ครับผม วันนี้นะครับเซลปิ๊กนะจะพามาดู รถยนต์หมดสัญญาเช่านะครับเข้าใหม่นะ Honda City ครับเครื่องยนต์ 1.5 เบนซินรุ่น SV Plus เกียร์ออโต้ครับ รถเข้ามาใหม่ 5 คันครับ เพิ่งเข้ามาร้อนๆเลยนะครับก็ รีบมาอัปเดตให้ลูกค้าได้ชมกันก่อนนะครับ มีเข้ามา 5 คันนะ นี่ แต่ผมไล่ให้ดูทีละคันก่อนนะครับ Honda City ครับ ปี 2019 นะ SV Plus ครับเกียร์ออโต้ สีบอลเงินนะเป็นสีบอลเงินทั้งหมดเลยสเปคเดียวกันหมดเลยครับ นะ คันแรกนะคันนี้นะครับ เลขไมล์อยู่ประมาณ 80,000 กิโลครับนะ โดยประมาณนะครับ พวงมาลัยครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับ เกียร์ อัตโนมัติครับ ระบบแอร์ วิทยุครับภายในเป็นเบาะผ้าสีดำ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าครับ เซ็นทรัลล็อกครับกระจกบานสไลด์ข้างออโต้ฝั่งคนขับ ด้านหลังครับ เป็นเบาะผ้าสีดำ น็อตฝากระโปรงนะครับ นี่ฝากระโปรงหน้า น็อตแก้ม นะครับ นี่ ไม่มีชนหนักนะครับ ด้านหลัง ยาแนวครับ การต่อไปนะครับนี่กทนี้นะครับ Honda City ครับเครื่องยนต์ 1.5 เบนซินรุ่น SV Plus สีบอลเงินครับสเปคเดียวกันหมดเลยนะครับทั้ง5คัน เดี๋ยวผมให้ดู สำเนาสักนิดนึง รถยนต์นะครับเป็นปี 2019 ครับจดทะเบียน 2562 เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีครับ117 แรงม้าเบนซินเจ้าของลำดับที่ 1 ครับ สเปคเดียวกันทั้งหมดเลยนะ คันนี้เลขไมล์เยอะนะครับ 200,000 กิโลนะครับ 209,000 กิโลครับ เดี๋ยวผมให้ดู โครงสร้างสักนิดนึงนะครับ ด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านหลัง ยาแนวครับ ท่านใดที่สนใจก็ สอบถามกันเข้ามาก่อนได้นะครับ ราคายังไม่มานะ นี่กทนี้นะครับ รถสเปคเดียวกันทั้งหมดเลยครับ ท่านใดกำลังมองหาอยู่นะครับก็แวะเข้ามาชมกันก่อนได้เลยนะครับซื้อไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับก็ เข้ามาชมรถกันก่อนได้นะ ภายในเหมือนกันหมดนะครับนี่สเปคเดียวกัน ทั้งหมดเลยครับ เบาะผ้าสีดำครับ SV Plus มี Cruise Control นี่ควบคุมความเร็วอัตโนมัติครับ เลขไมล์รถยนต์คันนี้นะครับ 130,000 กิโลครับที่ใช้ไป ฝากระโปรงหน้านะครับ น็อตยังไม่มีรอยขยับครับ น็อตแก้ม น็อตฝาท้ายนะครับ ยาแนวครับ คันต่อไปนะครับกทนี้นะ สเกิร์ตมีรอยครูดนะครับด้านหน้า ด้านท้ายนะครับด้านท้าย นี่ด้านท้ายมีรอย จูบมานะครับ น่าจะโดน จูบ ท้ายมานะครับ ยาแนวครับ ยังอยู่ ฝาท้าย ปิดไม่ได้ครับ นี่ โดน จูบมาหน่อยนึงนะครับยังไม่ได้แก้ไขนะครับ ถ้าสนใจคันนี้ เดี๋ยวแก้ไขให้นะครับดำเนินการแก้ไขให้ครับ ชน ไม่แรงครับนะไม่ถึงโครงสร้าง คันนี้เลขไมล์ 75,000 ครับ ที่ใช้ไปนะครับสเปคเดียวกัน ทั้งหมดเลยครับ รถยนต์สเปคเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับทั้ง5คันนะ ให้ดูสำเนาเล่มอีก ทีนึงนะครับรถยนต์เป็นปี 2019 นะครับจดทะเบียน 2562 เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีครับ เบนซิน 117 แรงม้าครับเจ้าของ ลำดับที่ 1ก็ ให้ดูกันก่อนนะครับราคายังไม่มานะถ้าให้เดาราคานะครับ น่าจะอยู่ประมาณ 400,000 หน่อยๆนะครับ ประมาณ 400,000 ถ้วนจนถึง 420,000 ประมาณนี้นะครับแล้วแต่เลขไมล์ ถ้าเป็นไมล์ 200,000 ก็ เดาว่าน่าจะอยู่ ประมาณ 390,000 ประมาณนี้นะครับ อีกคันนึงนะคันนี้ น่าจะไมล์ 200,000 ครับนะ ให้ดูรอบๆนะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับแวะเข้ามาชมรถก่อนได้เลยนะครับรถ มีอยู่น่าจะประมาณ เข้ามาใหม่5คันแล้วก็ที่มีอยู่อีกประมาณ 2-3 คันนะครับ Honda City ปี 2019 นะครับ แวะเข้ามาชมกันก่อนได้นะ ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรครับ ราคานะครับที่ได้แจ้งไปก็น่าจะอยู่ประมาณ400,000นะครับ 400,000 จนถึง 420,000 นะครับแล้วแต่เลขไมล์นะถ้าเป็น ไมล์ไม่เกินแสนผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณ 420,000 401,000 420,000 ประมาณนี้นะครับอ่ะ ครับผมประมาณนี้ครับผม สำหรับลูกค้านะครับที่กำลังมองหารถยนต์ Honda City อยู่นะครับ รถมีเข้ามาใหม่5คันนะปี 2019 นะแล้วก็ จะมีที่มีอยู่ก็ประมาณ 2-3 คันนะครับ ก็สามารถโทรเข้ามานัด ได้ที่เบอร์ 0835496696 นะครับนัดมาชมรถนะครับรถ ทั้งหมดนะครับจอดอยู่ที่โกดังบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะ เส้นถนนเทพรักษ์ครับติดกับข้างธนาคารกรุงเทพนะ ก็ ยังมีเข้ามาอีกเรื่อยๆนะครับแต่ จะไม่ใช่รุ่นนี้นะครับก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆหลายๆรุ่นนะครับผมก็ไม่สามารถตอบได้นะว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับถ้ามีเข้ามา รุ่นไหนเข้ามาก็จะมาอัปเดตให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ ล่าสุดนะก็จะมี Honda City นะครับที่เข้ามาใหม่นะแล้วก็จะมีนี่ด้านหลัง Revo ครับ รุ่นมิดนะหน้าหมูป่าครับมีเข้ามา3คันนะครับแล้วก็จะมี Vios นะครับเข้ามานะ แผนที่จะเข้ามาเพิ่มอีกนะครับก็ จะมาแนะนำให้ลูกค้านะแต่ถ้ามันเข้ามาแล้วนะครับผมจะรีบมาแจ้งให้ลูกค้าทราบนะเป็น รถยนต์ตอนเดียวนะครับเข้ามาประมาณ20คันนะ ยังตอบไม่ได้นะครับว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะถ้ามีเข้ามาแล้วผมจะรีบมาอัปเดต ให้ลูกค้าได้ทราบกันเลยนะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ